เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer นะครับ Lancer ปี เก้าสาม กับราคาถูกๆเลย สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลสบาย รถสวยพร้อมใช้งานครับ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็น เพลงเพราะ ภาษีปีหน้านู่นเลยครับ หกเจ็ด เล่มเอกสารชุดโอนครบ สียังสวยนะครับ อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับตัวสีแม็กสวยๆ พร้อมใช้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีสวยๆถูกๆไว้ให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆครับราคานี้ พิกัดดูรถอยู่รังสิตครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง หลังคาเรียบๆเลยครับ ไม่มีรอยพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก เบาะผ้าเกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้า พวงมาลัยแต่งนะครับ เบาะสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังไม่ขาดไม่โทรม กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยทีเดียว สุดคุ้มครับราคานี้กันแดดกันฝนส่งลูกส่งหลานโรงเรียนไปจ่ายตลาดซื้อกับข้าวสบาย ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก ห้องเครื่องเดิมๆครับ สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ